สวัสดีค่ะทุกคน ใครกำลังเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าออกเดินทางช่วงปีใหม่นี้ ฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้มีข่าวดี 2 เด้ง ที่ช่วยให้เรา save เงินในกระเป๋าได้เยอะเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องน้ำมันก่อนเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ 24 ธันวาคม ปตท และบางจาก ประกาศปรับลดราคาน้ำมันลง 50 สตางค์ต่อลิตรนะคะ ครอบคลุมทั้งกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์และดีเซลเลยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้น คือในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม ถึง 5 มกราคมปีหน้า เขาจะมีการตรึงราคาไว้ด้วยค่ะ คือถ้าตลาดโลกขึ้น เราไม่ขึ้นตาม แต่ถ้าตลาดโลกลด เราลดให้เพิ่มอีก เรียกได้ว่าเติมเต็มถังก่อนออกเดินทาง สบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ ต่อกันที่ของขวัญชิ้นที่ 2 จากกทพ และกรมทางหลวงค่ะ ใครจะออกต่างจังหวัดเตรียมเฮได้เลย เพราะเขาเปิดให้ขึ้นทางด่วนและมอเตอร์เวย์ฟรีค่ะ โดยสายหลักๆ อย่างบูรพาวิถี บางนาชลบุรี และกาญจนาภิเษกรวมถึงมอเตอร์เวย์สาย 7 และสาย 9 จะเริ่มฟรีกันยาวๆ 7 วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมนี้เลยค่ะ ส่วนทางด่วนในเมืองอย่างคันที่ 1 และ 2 ก็จะฟรีในช่วงวันที่ 31 ถึงวันที่ 1 มกราคม เพื่อให้พวกเราไปเข้าดาวกันได้สะดวกขึ้นค่ะ สรุปสั้นๆ คือ น้ำมันลดแล้ววันนี้ และทางด่วนเริ่มฟรีสัปดาห์หน้าค่ะ ใครจะเดินทางไปไหนอย่าลืมเช็คสภาพรถ และวางแผนเส้นทางกันให้ดีนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย และมีความสุขกับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ ถ้าชอบข่าวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ